ของพี่นี่ปัญหาหนักเลย ไม่กระชับด้วย ต้องบอกเลยว่าเริ่มแก่มากขึ้นริ้วรอยนี่เพียบเลยตอนนี้
Sofwave ไง
Sofwave
อืม
เคยได้ยินแต่ไม่เคยลอง จริงไหมครับคุณหมอที่เขาบอกว่าหลังทำเสร็จเนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเครื่อง Sofwave เราจะใช้คลื่นพลังงาน Superb ซึ่งจะปล่อยพลังงานไปกระตุ้นคอลลาเจนในชั้นหนังแท้ทำให้รูขุมขนเนี่ยดูกระชับนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่เหมาะสำหรับผิวที่มีความหย่อนคล้อยระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ก็ผิวจะดูกระชับหน้าก็จะดูเล็กลงรูขุมขนดีขึ้นคอลลาเจนดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งออกมาจากห้องเลยฮะก็ต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกมีความกังวลบ้างเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ทำเราไม่เคยทำไอ้โปรแกรมนี้ฮะแต่ว่าพอไปทำจริงๆก็มันเป็นความเจ็บที่ทนได้เป็นแค่แบบความร้อนๆนิดๆหน่อยๆฮะต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ออกมานี่คุ้มค่ามากๆครับผมคุณหมอก็มีให้เทียบแบบว่าทำหน้าเสร็จข้างนึงแล้วก็เอากระจกมาให้ส่องเลยฮะก็รู้สึกแบบมันยกกระชับเห็นผลแบบชัดเจนขึ้นคุณหมอบอกอันนี้ประมาณ 20% นะฮะจะเห็นผล 100% เนี่ยประมาณ1เดือนยังไงก็รอผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าค่อนข้างจะมั่นใจว่าดูดีขึ้นแน่นอนถ้าเรื่อง Sofwave ต้อง Privato Clinic เท่านั้นครับ